นี่คือกองไฟที่นักท่องเที่ยวมาตั้งแคมป์นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้แสดงว่าตรงนี้เป็นจุดตั้งแคมป์ บรรยากาศดีมาก อันนั้นคือบ้านพี่เองค่ะ อ่า เห็นไหม บ้านหลังสีน้ำตาลสองชั้น หลังคาสองชั้นนะคะ สีน้ำตาลด้านแรกเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่า อันนี้คือบ้านพี่เองค่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมบึงน้ำที่อยู่ข้างบ้านกับหลังบ้าน อ่าแวกนี้ ส่วนมันก็เป็นภูเขา อืมเราขยายภาพ อ่า โอเค อันนี้ก็เป็นภูเขา เมืองนี้ภูเขาล้อมรอบ มองไปทางไหนก็มีแต่ภูเขา อากาศเย็นสบาย อันนู้นเขาชุมทอง ชุมทางเขาชุมทอง อ่า นี่ค่ะ เขาชุมทอง อันนี้ก็เป็นเขื่อน อ่างเก็บน้ำทำนบหนึ่ง ที่นี่มีรู้สึกว่าจะมีสามที่ทำนบสาม ทำนบสอง แล้วทำนบหนึ่ง ทำนบหนึ่งนี่เพิ่งจะทำเสร็จได้ไม่กี่เดือนนี้เองค่ะ ส่วนตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น โอเค ตรงนู้นก็เป็นน้ำตก อ่า สวยมาก เมื่อกี้เดินไปแล้ว ก็ถ่ายวิดีโอมาให้ดูด้วยนะคะ มีนักท่องเที่ยวไปตั้งแคมป์ แล้วก็อยู่ตั้งแคมป์กางเต็นท์นอนริมน้ำตกค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ เอาช้าๆอีกรอบนะคะ หลุมน้ำทั้งหมดที่เป็นหลุมน้ำเป็นเหมืองแร่หมดเลยนะคะ ที่มองเห็นหลุมใหญ่ๆ สามสี่หลุมข้างล่างอะค่ะ เห็นน้ำไหมคะ เป็นเหมืองแร่เก่าค่ะ ที่นี่เหมืองแร่ เริ่มต้นเดิมทีเลยก็สมัยรัชกาลที่หกประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ย มี บริษัท ของปีนังอะค่ะ เป็นบริษัทฝรั่ง นำโดยมิสเตอร์คิง แล้วก็ มาทำสัมปทานที่นี่ ที่นี่เรียกว่าหนองเป็ดนะคะ เหมืองแร่หนองเป็ด เหมืองแร่ในประวัติศาสตร์ แล้วก็มีอึ้งไข่ท่าย ก็มาจากปีนัง เป็นคนจีน หลังจากนั้นก็มีสงครามโลก อังกฤษที่เป็นเจ้าของบริษัท เหมืองแร่ ขุดเหมืองแร่สัมปทานทั้งหมด เขาก็เลยกลับประเทศไป อึ้งไข่ท่าย ก็เลยทำสัมปทานต่อค่ะ ก็เลยเป็น เมืองที่อุดมไปด้วยเหมืองแร่ ทำเหมืองแร่เยอะมาก บนภูเขานี่ก็เหมืองแร่เหมือนกันค่ะ คนที่นี่สมัยโบราณเขาทำแร่กันนะคะ เขามีอาชีพหลักของเขาคือ ร่อนร่อนอ่าแร่ค่ะ บนภูเขานี่ก็ไม่เว้นนะคะ ที่นี่มีแร่เยอะมาก แร่ดีบุก อันนี้ต้องไป ดูข้อมูลอีกทีนะคะ เพราะว่าฟังเขามาเหมือนกัน แต่ที่นี่เขาเรียกว่า หนองเป็ดค่ะ เขานี้ก็เรียกว่าเขาหนองเป็ด น้ำตกแม่เศรษฐี